6 คู่ประจำหน้าช่องวันนี้ผมจัดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับผลงานเมื่อวานโอ้โหหลุดไปตัวเดียวนะครับผมก็สดชื่นไปถึง 5 ตัวนะผมก็แสดงความยินดีด้วยนะกันในช่วงแรกก็ตัวหนักตัวเด่นของเราเมื่อวานก็มาตามนัดสำหรับปอโต้แรกก็ทางด้านของรียงลงเป็นหญิงเมื่อวานโอ้โหนี่ครับผมก็สดชื่นหวานหวานกันไปนะผมก็แสดงความยินดีด้วยนะกันสำหรับคนที่ตามหน้าช่องแรกก็ในครอบครัวของเราเมื่อวานนะฮะที่ผมวางให้เมื่อวานสำหรับคุดงาน3นะแรกก็ตัวนี้2ตัวนะผมก็แสดงความยินดีด้วยนะกันนะครับแรกก็ใครสนใจอยากจะเข้าไปสัมผัสในของเราดูนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าวันเสาร์ฟุตบอลค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมแนวทางเราวางให้ทุกๆวันแรกก็ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมก็เข้าไปสัมผัสดูแล้วกันนะผมว่าสดชื่นจริงๆหรือเปล่านะฮะสำหรับวันนี้เราขอที่ไปชมกันคู่แรกนะผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอหรือว่าฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยละกันนะผมว่าเมื่อคืนสดชื่นหรือเปล่านะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้เราขยับไปดูสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเอเวอร์ตันนะผมเชื่อว่าวันนี้เอเวอร์ตันนะผมเกมรับเกมรุกช่วงนี้ก็ถือว่ายังกระท่อนกระแท่นอยู่เหมือนกันนะผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะหนักจะเต็มให้กับทางด้านของเอเวอร์ตันแน่นอนนะผมแรกก็ผลงานที่ผ่านมาในเกมล่าสุดนะผมไปเล่น UCL นะผมก็ไปเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป3-2นะผมในนาทีบาปนะฮะสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะผมวันนั้นก็นะผมน่าจะมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยสำหรับทางด้านอาร์เนสล็อตแต่ก็ยังพอได้กลับมาได้อยู่เชื่อว่าวันนี้บอกเลยว่าเก็บ clean sheet ได้นะ2ประตูนี้ต้องยืนพื้นได้สำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลวันนี้สำหรับคู่แรกเนาะส่วนคู่ที่2นะผมขยับไปดูทางด้านของไบรตันกันหน่อยนะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของสเปอร์เนี่ยฮะสำหรับความช่วงนี้เนี่ยนะผมก็ถือว่าสเปอร์เนี่ยผลงานจะต้นกระแทกอยู่เหมือนกันนะผมยังเอานี่เอานอนไม่ได้นะผมจะแพ้ก็แพ้เป็นเละเลยนะบทชนะก็ชนะมานะผมส่วนเอเวอร์ตันเนาะผมไปด้วยส่วนทางด้านของไบรตันเนี่ยนะผมสำหรับมิโตมะก็ได้หายเจ็บกลับมาแล้วนะวันนี้บอกเลยว่าถ้ามีทางด้านของมิโตมะเนี่ยมีทีมเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับคู่ที่2วันนี้ไม่ต้องคิดมากให้มองทางด้านของไบรตันในบ้านของตัวเองวันนี้นะฮะส่วนคู่ที่3เนี่ยผมไปดูทางด้านของเวสต์แฮมกันหน่อยในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับผมวันนี้คริสตัลพาเลซเนี่ยแบกมาดีกว่าปอปา2ตัวด้วยกับผลงานทั้งคู่เนี่ยเจอมาใน2เกมล่าสุดในเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะผมที่เอาชนะไปได้2-0ในวันนั้นเล่นนอกบ้านของตัวเองด้วยนะฮะส่วนเวสต์แฮมเนี่ยผลงานช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่จากเปิดลีกที่ผ่านมา5เกมเนี่ยนะผมยังไม่เคยเอาชนะใครมาเลยส่วนมากนี่จะเป็นการเสมอและก็แพ้ซะมากกว่าเชื่อว่าวันนี้เวสต์แฮมถึงแม้จะเล่นในบ้านตัวเองก็ตามแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นสุขคู่สาววันนี้ให้มองทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับผมวันนี้ส่วนคู่สี่นะผมเบิร์นลี่นะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอนัตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมสำหรับเกมทั้งคู่ในเกมล่าสุดเป็นนัตติงแฮมฟอเรสต์ที่เบียดชนะไปได้1-0นะครับผมสำหรับผลงานที่ผ่านมานะฮะส่วนเบิร์นลี่เนี่ยผลงานจาก2เกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมแพ้ลิเวอร์พูลไป 1-0 แพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีก3-2 เชื่อว่าทางด้านของเบิร์นลี่วันนี้ถึงแม้จะเป็นการได้เปรียบได้มากตัวเองก็ตามแต่ว่าสภาพความพร้อมของทีมวันนี้เนี่ยขาดตัวเจ็บไปถึง 2-3 รายเลยและก็ติดโทษแบนไป1รายด้วยนะฮะส่วนนัตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยผลงานก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เนี่ย ยังครบเครื่องกันอยู่เหมือนกันนะครับผมและก็ไปเจออย่างนั้นของเบิร์นลี่ช่วงนี้บอกเลยว่าไม่ใช่งานยากสำหรับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์แน่นอนนะสำหรับคู่สี่วันนี้ให้หมดทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะฮะส่วนคู่ที่5นะผมขยับไปดูทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกันทางของเชลซีนะครับผมสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผลงานนะผมพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าผลงานเนี่ยนะผมไม่ค่อยจะดีเลยนะผมเปิดลีกขึ้นมาเนี่ยชนะทางด้านของเบิร์นลี่ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับผมในเกมล่าสุดก็ไปแพ้ทางด้านของซิตี้ไปถึง3-0เละไม่เป็นท่าเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทางด้านของเชลซีเนี่ยครับวันนี้ผลงานก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับผมในเกมล่าสุดไปได้ UCL แพ้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไปถึง3-1เชื่อว่าวันนี้สำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมีทางด้านของคุณย่าก็ได้หายเจ็บกลับมานะครับผมและก็ อะไรนะผมอามัดเดเยโลนะครับผมวันนี้ก็สามารถน่าจะเริ่มครบเครื่องกันเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เชื่อว่าเรทวันนี้มันอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันเชื่อว่าวันนี้เชลซีเนี่ยจะเบียดได้แน่นอนนะครับผมสำหรับคู่ที่5วันนี้ให้โมทางของเชลซีละกันนะครับผมนอกบ้านวันนี้เสียไปนิดหน่อยแต่ก็ยังพอไปได้อยู่นะฮะส่วนคู่หกคู่ท้ายวันนี้สำหรับฟูลแลมนะครับผมที่จะเปิดบ้านเจอกับทางของเบรนท์ฟอร์ดนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมนะผมที่ค่อนข้างที่จะทำผลงานและค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นค่อนข้างจะม้ามืดมากนะผมเป็นพระรองจาก2เกมเนี่ยนะครับผมก็ได้ชนะทางด้าน ก็ได้กินทางด้านของแอสตันวิลล่าและก็ทางด้านของเชลซีมา2เกมติดเลยนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างจะไว้ใจได้เหมือนกันนะฮะส่วนผลงานทางด้านของฟูลแลมผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเหมือนกันแต่ว่าในผมช่วงนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดมันค่อนข้างที่จะร้อนแรงพอสมควรเลยในเกมแรกก็ด้วยกับขุมกำลังในเกมแรกก็ด้วยกับเกมลุกหรือว่าเกมรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะไว้ใจเลยนะครับผมสำหรับคู่ที่6วันนี้ไม่ต้องคิดมากให้มองทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนอกบ้านวันนี้สบายๆหน่อยนะครับผมสำหรับ6คู่ประจำหน้าช่องวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันสุดท้ายแล้วใครสนใจร่วมอยากจะเข้าข้อเรียนนะก็ลองเปิดใจด้วยกันนะปัดขวาไปทาง